สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระมาแล้วนะครับ
បានមុនមកទៅ
បងខ្ញុំបាន
នេះមានមុខអេទៅណាអស់ពីដល់ភ្នំតាណាលក់តាមលក់នេះអេហូបនេះค่ะ លក់លក់លក់ ទៅអស់ដាក់អស់ដាក់អស់វាដាក់តែណាំមកពេក គុយលោកមួយទៅណាអ្នកយើង
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภาลัง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้นะพี่น้อง อาอากาศสดชื่นแจ่มใสพี่น้องเมื่อวานฝนฟ้าก็ตกโปรยๆมาก็หนักพอสมควรนะพี่น้องถ้าได้วันเว้นวันก็ยังดีเพราะว่า มีผลทำให้ บรรยากาศสดชื่น แจ่มใสนะครับ น้ำในคลองก็เริ่มไหลแล้วนะฮะ น้ำเริ่มมาตามคลองไหลแล้วเพราะว่า ห้วยเขายังไม่เปิดแต่ว่าน้ำธรรมชาติที่เป็นน้ำฝนก็ ไหลต่อๆมาทำให้นาก็
อะไรเขากำลังขุดลอก
มี ข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาขุดลอกเสร็จเขาก็จะเปิดประตูน้ำมาทีนี้น้ำก็มาเต็มๆนะครับ สำหรับคลิปบาใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนล ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ